ทำไมมึงเก่งเนี่ยวะแฟง ทำไมมึงเก่งเนี่ยวะแฟง กดลงไปดิ เอาแชร์คลิปเพื่อนแล้ว ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
ช่วยกันหน่อย กูโทรคนเดียวนะ
แต่คุยหลายคน
ไม่ปัดแอปหาเพื่อนไง make friend
เพื่อนมึงน้อยมากนะ
เอ้ยก็นี่มึงช่วยกูหน่อยดิ
ไหนนะ
เขากำลังไปเขาอยู่มอแล้วนะ แล้วกูว่ากลับกี่โมงเพื่อนชวนไปเที่ยวอุ้ยไอ้เหี้ยถ่ายคลิปอยู่ด้วยสัตว์
ไม่ได้ถ่ายกูไม่ได้ถ่าย
ไอ้มิวก็ถ่าย
นี่คืออะไรวะวิดีโอเหรอ
Nearest exit nearest ก็คือ ประตูที่ใกล้ที่สุดที่คุณจะ
เฮ้ยไอ้น้อง
Hesitate คืออะไร Do not hesitate to call hesitate เคยได้ยินไหมคำนี้
ลังเลครับ
ลังเลใช่เขาบอกว่า do not hesitate คือ อย่าลังเล
คำศัพท์
to call cabin crew ก็คือที่จะเรียกเฮ้ย
ถ่ายอะไรเนี่ย
ใช่ลงมาจนถึงชั้นหนึ่งแล้วคือวันหลังจากนั้นพอเขาออกมาหมดเขาก็ที่เห็นกูเขาก็บอกว่าอ๋อมีคนกดสัญญาณผิดอะไรเงี้ย วันต่อมาที่พี่มาทำงานแล้วพี่ก็เลยได้คุยกับแม่บ้านแม่บ้านบอกว่า วันหลังจากเกิดเหตุการณ์อ่ะเขาเรียกว่าหน่วยที่มันดูแลพวกแบบเขาเรียกไหมอ่ะเขาจะใส่เสื้อไหมอ่ะของที่ทำงานเรานะอะไรเงี้ย
รับแล้วไอ้หมอ
อันนี้ก็ห้ามวางไว้บนเบาะเพราะว่าเวลาที่เครื่องแรง
เสื้อม่วง
เวลาหัวมันทิ่มลงอ่ะกระเป๋ามันก็จะตึ้ง แล้วก็จะ บางที
present สัมมนาพระพุทธศาสนากับงานโยนิโสมนสิการนะคะมีใครที่สมาชิกในกลุ่มแบบไม่เหมือนกันไหมคะ กลุ่มเดียวกันหมดว่าแต่ละกลุ่มหัวข้ออะไร จะเขียนให้
มาสัมมนาเรื่อง ผลดีครับความเชื่อ เรียกได้ว่าครับในปัจจุบันครับการนำนรกครับและสวรรค์ครับคอยเรียง ปลูกฝังครับความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ เล่าผ่านทางปากสู่ปากครับ เนี่ยเราอาจจะได้ตกนรกนะครับมันก็อาจจะไม่
เข้าได้อยู่
กูมันช่วงนี้
ถ่ายอะไรนะ
มันว่าเต็มเลยดิ
กล้องนี้มันชัด
ชัดดีถ้าแบบตา
ก็แบ่งให้พี่ยัง
การสร้างแรงจูงใจ
เลยจ้ะ
แรงจูงใจเชิงบวกครับคือสวรรค์ การตระหนักถึงผลลัพธ์ของการ กรรมที่ไม่พึงประสงค์
อ๋อ อยู่ซื้อดิสูงเนี่ย
การเผชิญความลำบากและความเดือดร้อน
โกโปรดิ
โดยบางครั้งนะครับก็คือ การ
มึงไปข้างหน้าแล้วทางเนี่ย
ทำให้เข้าใจว่าเป็นความเชื่อและเครื่องมือเตือนใจ ของผลแห่งกรรมซึ่งส่งผลต่อชีวิตโดยตรงนะครับโดยอย่างแรกครับก็คือ
เดี๋ยวโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
ปัจจุบันดีหรือไม่ดีนะครับแล้วก็ส่งผลอย่างไรในอนาคตนะครับคือจะเตือนใจชัดเจนนะครับในการดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมครับ
ครับสำหรับตัวอย่างนะครับ วันหนึ่งนะครับเราเกิดทะเลาะกับผู้ปกครองขึ้นมานะครับ เรื่องอะไรสักอย่าง แต่ท่านนะครับก็เป็นคนที่เลี้ยงเรามานะครับ เราก็ต้องสืบสาวปัจจัยว่าทำยังไงนะครับถึงจะไม่ทะเลาะกับท่านเป็นผู้มีพระคุณครับ ครับ แล้วก็สำหรับผมนะครับความคิดของผมเรื่องนรกสวรรค์ครับเป็นการใช้กุศโลบายที่ดีนะครับของ
ไอ้โพสจะหมดเวลาแล้วคาบเรียนสุดท้ายของ
ภาคสุดท้ายนะครับ ก็เรียนกับอาจารย์ พระพุทธนะครับ
ชื่อเขาชื่อพิมพ์หรือเปล่าอาจารย์พิมพ์
พิมพ์
ใช่ไหมใช่แหละ
มาจากอนิเมะนะครับ
ใจหายอ่ะ
ใส่แว่นแล้วเหมือนอนิเมะจัด
ใจหายไหม ถ้าสุดท้ายจะไม่ได้เป็นนักเรียนแล้วเอ้ย
ใจหายสงสัยเหมือนจะ
มีชิดเธอหลายคนด้วย ไปถ่ายต่อเดี๋ยวถ่ายต่อยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนวันนี้ต้องถ่ายเยอะๆเพราะเราไม่เรียนแล้ว
ทำจบไปทำงานอะ ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองนะทำหน้าที่ตัวเอง
เข้าเรียนเข้าสุดท้ายแล้วเข้าเรียนเข้าสุดท้ายแล้ว
วันนี้วันเรียนวันสุดท้ายอ่ะ ยังไม่ตั้งใจเรียนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนการสอนของเรานะครับรู้สึก ตั้งใจเรียนมาขั้นสุดท้ายตั้งใจเรียนไหมแค่นั้นแหละ
ตั้งใจเรียนสุดๆครับวันนี้เป็นวันที่น่าเศร้ามาก
เรียนโดดๆจบแน่
ไปหาเพื่อนๆเลยไปดูว่าเพื่อนๆเศร้าหรือเปล่า
ไปกันเลย ไป
ไปขั้นสุดท้ายแล้วเอ้ยการเรียนเนี่ยเป็นเทอมสุดท้ายแล้วกันเนาะ เพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
เดี๋ยวกูกล่าวนี่เองมา
กล่าวคำแบบซึ้ง
ก็ ตลอดช่วงระยะ 3 ปีที่ผ่านมาครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งจบคาบสุดท้ายของการเรียนครับ สรุปได้เลยหมดทั้งหมดเลยว่า การเรียนที่โรงเรียนช่างนะครับหลับสบาย นอนเต็มอิ่มครับได้ความรู้ได้ไปใช้ในชีวิตจริงๆนะครับ โดยเฉพาะวิชาด้านไฟฟ้าที่ผมได้เกือบติดศูนย์นะครับ ที่แล้วก็แก้ขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็การเรียนอะไรต่างๆ เพื่อนมิตรสหายนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่ากับเพื่อนๆนะครับ ตอนออกไปทำงานหรือว่าตอนฝึกในอนาคตก็อยากฝากบอกว่า ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรนะครับ ก็โกรธอะไรกันก็ให้อภัยกัน แต่ถ้าทนไม่ไหวก็ซัดกันนะครับ
Yes yes let's go
เนี่ยครับ มีเพื่อนนะครับ อย่าบิดก็พอครับ อย่าบิด
มีเพื่อนนะครับ อย่าแซะไปเรื่อยนะครับ